5 Minute Podcast. Improve Every Minute. Brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้มั่นใจกว่า
สวัสดีครับ 5 minutes 99 problems นะครับ คำถามวันนี้คือพนักงานขอลาออก แต่เป็นคนที่เราไม่อยากให้ลาออกเนี่ย เราจะมีวิธีการรั้งยังไงดีนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าอันนี้เป็นปัญหาที่เจอกัน อยู่บ่อยๆนะครับ แล้วก็ผมคิดว่า ถ้าเขาตัดสินใจแล้วเนี่ยต้องบอกว่ายากละนะฮะ ถ้าตัดสินใจแบบแน่นอนแล้วเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจจากอารมณ์ หรือว่าเพิ่งบางคนอาจจะตัดสินใจแบบว่ามีอารมณ์จากเรื่องอะไรบางอย่างแล้วก็ตัดสินใจแต่ว่าอย่างนั้นนะพอคุยได้ แต่ถ้าตัดสินใจแบบคิดมาเป็นเดือนๆแล้วแบบเนี้ยยาก ผมคิดว่าคำถามอาจจะขอ twist นิดนึงว่าจริงๆ ถ้าจะตอบคำถามนี้ผมคิดว่าเราต้องมีกระบวนการในการคอยสังเกต ว่าแต่ละคนโดยเฉพาะคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ลาออกเนี่ยเขามีอาการยังไงบ้างนะครับ พวกนี้มันจะมีสัญญาณบอกเหตุเสมอ นะฮะสัญญาณบอกเหตุเสมอ ซึ่งผมก็เรียนรู้จากประสบการณ์เดาๆมั่วๆซั่วๆอ่านหนังสือบ้างผสมกับเรื่องที่เคยเจอบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับในชีวิตนี้ผมก็มีคนที่ผมรู้สึกว่า เสียดายมากที่เวลาตอนเขามาลาออกเราก็รู้สึกแบบใจหายนะทีนี้พอมาค่อยๆดูจริงๆเนี่ยเราก็พบว่า สิ่งที่ช่วยป้องกันให้ไม่เกิดเหตุการณ์นี้ในอนาคตขึ้นได้เนี่ยนะครับ คือ การคุยกับเขาบ่อยๆ พอการคุยกับเขาบ่อยๆเนี่ยซึ่งเป็นการคุยทั้งแบบformal ก็คือ one on one นะครับหรือคุยแบบไม่ formal เนี่ยอย่างช่วงนี้นี่ผม one on one กับทีมงานที่เป็น direct report ผมนี่ ทุกอาทิตย์อาจจะมีเว้นบ้างบางอาทิตย์แต่ว่าส่วนใหญ่คืออาทิตย์ละครั้ง ก็คุยกันนะฮะก็คุยเรื่องงานเรื่องอะไรสารพัดอะทีนี้เราจะจับสัญญาณได้เวลาเราคุยเราจะจับได้ว่าเอ๊ะเขามีความไม่สบายใจอะไรหรือเปล่านะครับ คนที่ทำงานเนี่ยมีความไม่สบายใจหลักๆอยู่ประมาณ3เรื่องเรื่องที่1คือตัวเนื้องาน นะฮะเช่นงานหนักเกินไปงานทำแล้วไม่ inspire อันนี้คือเรื่องที่1อันนี้อาจจะเป็นอันที่จับสัญญาณง่ายที่สุด นะครับ เพราะว่า ต้องใช้คำว่าอันเนี้ยมัน คือเวลาทำงานมันจะเห็นอยู่ละนะเรื่องเนื้องานอันที่2คือเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะฮะหรือหัวหน้าอันนี้จะยากนิดนึงโดยเฉพาะถ้าเกิดเขาไม่ค่อยชอบหัวหน้าเขาสมมตินะหรือเขามีปัญหากับหัวหน้าเขาเนี่ย หรือแม้แต่เขามีปัญหากับเราเองเนี่ยนะฮะหัวหน้าเขาจะเป็นเราเอง อันนี้ก็จะจับสัญญาณยากนึงแต่มันก็เป็นงานละเอียดนะครับที่ต้องคุยแล้วก็ต้อง ค่อยๆออกมานะฮะเพื่อนร่วมงานในกรณีนี้บางทีรวมถึง process ในการทำงานกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะคือตัวคนอาจจะไม่มีปัญหามีปัญหาที่กระบวนการก็มีนะครับก็ต้องคอยจับสัญญาณ อันที่3คือเรื่องของผลตอบแทน นะฮะ อันนี้ต้องคอยให้ HR คอยเช็คอยู่เรื่อยๆว่า ผลตอบแทนของเราเนี่ยมันยัง competitive หรือเปล่า นะครับ แล้วก็ต้องเข้าใจว่าคนที่เรา รู้สึกว่าเป็นคนที่เราอยากจะเก็บไว้เพราะว่าเขาทำงานเก่งเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าเขาอาจจะได้ผลตอบแทนที่ เยอะกว่า ค่ากลางอยู่หน่อยๆอยู่เลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องคอยเช็คอยู่ตลอดเวลานะครับบางทีก็เป็นเรื่องนี้ที่เป็น issue ก็เป็นได้นะครับ ทำพวกนี้ถ้าสังเกตสัญญาณบ่อยๆมีปัญหาปุ๊บรีบเข้าไปชาร์จ นะฮะ แล้วโอกาสที่คนที่เป็นคนที่เราไม่อยากให้ลาออกเนี่ยจะมาลาออกก็จะน้อยลงนะครับแต่ในบางกรณีเนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะฮะเช่นเขาได้งานที่เขาฝันไว้ เป็นงานที่เขาฝันอยากทำงานนี้แบบนี้มานานแล้วแบบนี้เราก็ต้องทำใจแล้วเราก็ต้องสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจให้เขา ได้งานที่ดีได้ไปทำงานที่เขาฝันไว้นะครับบางกรณีเนี่ยเป็นกรณีของเรื่องผลตอบแทนที่เราอาจจะสู้ไม่ไหวจริงๆ นะฮะ เราก็ต้องทำใจเราก็ต้องเข้าใจว่ามันมีทุกอย่างมันมีข้อจำกัดอยู่ นะครับบางกรณีมันเป็นเหตุผลด้านอื่นด้วยซ้ำนะฮะคืออย่างเช่น ผมมีเคสที่คนที่ แบบที่ผม ไม่อยากให้ลาออกเนี่ยเขาต้องย้ายไปทำงานที่อื่น นะไปประเทศอื่นอะไรเงี้ยก็เคยมี นะฮะไม่ว่าสาเหตุอะไรก็ตามเนี่ยนะครับพยายาม keep contact ไว้นะครับเพราะว่าในอนาคตไม่แน่นะฮะ วันหนึ่งเขาอาจจะกลับมาก็ได้นะฮะคือเขาจะกลับมาร่วมงานกับเราอีกก็ได้นะครับคนเรามันไม่แน่ฮะชีวิตการทำงานมันวนไปวนมาอย่างที่ผมบอกโลกของเนี่ยคนที่ทำงานโดยเฉพาะในแวดวงเดียวกันเนี่ยมันไม่กว้างมากหรอกครับเดี๋ยวมีโอกาสมากที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกนะครับ ก็หวังว่าจะพอตอบคำถามได้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast. Improve Every Minute. Presented by
เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม หอมไว้ มั่นใจกว่า